สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแซมนะคะวันนี้พี่โยก็ จะมานะคะแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะแล้วก็ยังมีเกมมาให้น้องๆเล่นกันด้วยนะคะแจก3รางวัลนะคะสำหรับคนที่อยากได้นะคะก็คือกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นั่นเองนะคะวันนี้พี่โยก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆก็คือตัวนี้เลยค่ะ hanapella นะคะ Collagen body gel ตัวนี้เลยนะคะ พี่โยคิดว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยคงเห็นเน็ตที่น้องๆพี่ๆหลายคนเนี่ยคงเห็นเน็ตไอดอลที่เขารีวิวกันมาแล้วมากมายนะคะตัว hanapella ตัวนี้นะคะ hanapella ตัวนี้เป็นคอลลาเจนที่เอาไปใช้ทาตัวนะคะเป็นคอลลาเจนแบบเต็มๆเลยนะคะแล้วก็จะซึมเข้าสู่ผิวเนี่ยแบบเต็มๆเลยคุณน้องเพราะฉะนั้นเนี่ยในผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราเห็นในตามท้องตลาดที่เขามีขายอยู่เนี่ยก็คือจะมีส่วนผสมของคอลลาเจนอาจจะ10หรือ20แล้วก็ส่วนผสมของตัวอื่นเข้ามาแต่ตัวนี้จะเป็นตรงจุดเลยค่ะคุณน้องเพราะฉะนั้นเนี่ยhanapella ตัวนี้คือจะเต็มๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแบบว่า คือมีประสิทธิภาพและได้ประสิทธิภาพเนี่ยภายใน 7-14 วันเลยนะคะตัวนี้เลยนะคะ hanapella ตัวนี้นะคะแล้วก็ hanapella ตัวนี้จะช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ hanapella ตัวนี้จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องนะคะ คนที่ผิวขาวแต่ไม่ใสนะคะสำหรับตัวนะผิวคล้ำผิวเข้มแต่ว่าผิวไม่ใสเคยเห็นไหมผิวคนที่แบบผิวคล้ำแต่ไม่ใสนะคะก็เยอะแยะเนาะแต่สมมติhanapella ตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวใสนะคะแล้วก็ผิวเด้งสำหรับคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะผิวที่เขาเรียกว่า แตกลายงาคุณน้องแตกลายงาสำหรับลดความอ้วนเนี่ยนะคะมันจะมีผิวที่แตกลายงาถูกต้องไหมhanapella ตัวนี้จะช่วยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะแล้วก็ผิวเปลือกส้มผิวเซลลูไลท์ และอีกอย่างหนึ่งเลิศมากอันนี้คือคนที่หัวเข่าดำๆนะคะข้อศอกดำๆเนี่ยhanapella เนี่ยจะเอาอยู่เลยคุณน้องแล้วก็จะช่วยได้ทำให้มันแบบกระจ่าง ภายใน 7-14 วันนะคะก็จะเห็นผลได้อย่างรวดเร็วนะคะเดี๋ยวพี่โยขอเล่าอย่างนี้ก่อนนะว่า hanapella ตัวนี้พี่โยขวดแรกเนี่ยขวดแรกคือ100 มิลนะคะคือเขามีขวด100 มิลกับ50 มิลนะขวดแรกคือ100 มิลขวดเนี้ยพี่โยซื้อก่อนเพราะพี่โยเห็น เน็ตไอดอลแล้วกันเนาะเห็นหลายๆคนเนี่ยเขารีวิวซึ่งแบบว่า พี่ก็เป็นคนชอบดู Socialcam แล้วก็ซื้อตามนั่นแหละแล้วก็ไปซื้อมาใช้นะคะขวดแรกปุ๊บเนี่ยสักพักนึงเนี่ย น้องคนชื่อน้องปุ้มเจ้าของผลิตภัณฑ์ซึ่งผิวแบบโอ้ยคุณน้องผิวขาวมากๆเนี่ย เขาก็มาเห็นมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยพี่โยเดี๋ยวหนูส่งให้พี่โยใช้อีกขวดแล้วกันเนาะแต่พี่โยรบกวนรีวิวให้น้องด้วยแล้วน้องก็จะแจกให้อีก3รางวัลซึ่งพี่ก็ถูกจิตมากๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะจนพี่ใช้ไปได้สักพักนึงน้องปุ้มก็มาบอกว่าพี่โยเนี่ยน้องปุ้มจริงอย่างเงี้ยไม่รีวิวเลยไงวันนี้ก็เลยจัดคลิปให้น้องปุ้มสักนิดนึงก็คือเนี่ยค่ะมาแจก3รางวัลเลยสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะ สำหรับบางคนที่บอกว่าเนี่ยหนูจะกดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์แล้วรอกว่าจะได้ครีมอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่ต้องค่ะคุณน้องหาซื้อได้เลยกับน้องปุ้มนะคะเดี๋ยวพี่จะให้ไลน์ที่หัวคลิปนะคะก็คือว่าสำหรับคนที่อยากใช้ก็คือไปซื้อกับเขาได้เลยแล้วเขาก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ราคาก็ไม่แพงมากคุณน้องสำหรับคอลลาเจนคนนี้ใช้ได้1เดือนนะคะประมาณ1เดือนเนาะแล้วก็อันนี้คือพี่โยใช้กับพี่ตุ้ยจริงๆเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันจะหมดลงไปนะคะพี่ตุ้ยจะชอบมากพี่จะบอกอย่างหนึ่งว่าพี่ตุ้ยเนี่ยเขาเป็นคนที่ห่วงเรื่องความผิวดำของเขามากเพราะว่าเขาเป็นคนผิวคล้ำมาก่อน แต่เห็นในคลิปเนี่ยเขาจะเป็นคนผิวขาวน้องเห็นไหมเพราะว่าเขาเป็นคนที่สำอางนิดนึงแต่เขาไม่ได้เป็นเกย์นะแต่เขาสำอางนิดนึงเขาก็จะแบบประมาณว่าเหมือนประมาณว่า จะชอบเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยอย่างhanapella เนี่ยเขาใช้ทุกวันจริงๆแล้วเราก็จะแช่ตู้เย็นเอาไว้เนี่ยคือตู้เย็นของพี่ตรงข้างๆนี้เลยเป็นตู้เย็นเล็กๆกันนะคะเราก็จะแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยเราก็จะทา ทาทาทาตอนก่อนนอนเราก็จะทาทาทากันอะไรอย่างเงี้ยทั้งคู่นะคะแต่พี่โยบอกก่อนพี่โยจะใช้ไม่บ่อยเท่ากับพี่ตุ้ยแต่พี่ตุ้ยใช้บ่อยแต่ตอนนี้พี่ตุ้ยยังไม่อยู่ไม่งั้นจะไม่ให้อธิบาย ผลิตภัณฑ์ละว่ามันเป็นยังไงนะคะแต่ว่ามันใช้ดีจริงๆคุณน้องเพราะว่าพี่ตุ้ยเนี่ยพี่สังเกตเขาเนี่ยเขาขาวขึ้นมาเรื่อยๆเป็น step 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 เลยหมายถึงว่าก็คือมันไม่ได้ทำให้ผิวบางด้วยนะคุณน้องไอตัว hanapella ตัวเนี้ยนะคะก็ไม่ได้ทำให้ผิวบางด้วยแล้วก็ มันโอเคอ่ะมันโอเคเลยสำหรับคนที่อยากจะแบบให้ผิว มันขาวใสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผิวแบบที่มันมีปัญหาต่างๆมากมายนะคะตัวนี้จะเอาอยู่เลยนะคะวันนี้พี่โยก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ hanapella แล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มานะคะพี่โยแจก3รางวัลเลยค่ะก็ยังไงก็ถ้าใครอยากได้ก็ไปติดต่อซื้อกับคุณปุ้มได้เลยนะคะเดี๋ยวให้ไลน์ไว้วันนี้พี่โยไปก่อนค่ะขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามมากๆเลยนะคะรักทุกคนมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ